สวัสดี FC ครับ วันนี้แปลมาแปลงโคมลอยบอลลูน 48 แผ่นครับ มาทำสดๆเลยเด้อไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ ผมจะติด แนวตั้ง3แผ่น 16 ชุดตัวกันนะครับ ผมกึดในหัวตะกี้แล้วจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ส่วนแปลกมันวัด ตั้งแกงไปอย่างละ3เซนนะครับ3 3รวมเป็น6เซนด้วยกัน แล้วก็ ส่วนหัวนี่ก็ ตั้งแกงนี่ โยงลงมาตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ ไอ้ ไม้บรรทัดไปถึงหัวเนี่ยวาดลงมา 40 เซนนะครับ ข้างละ40 เซน แล้วก็โยงตั้งแต่ ตั้งแกงนี้ไปจนสุดหัวหมดเลยนะครับ จะได้แบบพอดีนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ขี้โซนเหมือนกันนะครับไม่เคยทำ เหมือนเดิมนะเมื่อนะไอ้ตรงเหลี่ยม ลงตรงเหลี่ยมนี่เพื่อนๆก็ เหลา มือมาเหลี่ยมเยอะแล้วแต่เลยนะครับ แก้ม 48 แผ่นที่ผมทำแบบไว้เด้อ ทำแม่พิมพ์ไว้นะครับ FC ท่านใดอยากได้ ตักมาเลยเดี๋ยวส่งไปให้นะครับส่งรูปไปให้นะ แล้วก็ไปแกะเอง หรือว่าเด็กๆคนไหนที่ยังงงอยู่ มาเตรียมกระดาษมาแล้วก็มาแทบแม่พิมพ์ที่สวนผมได้เลยนะครับ บ้านต้องฝายมาคนเดียวเด้อ ถ้าอยากมานะ ต้องฝายซอย7เข้ามาปุ๊บสอบถามหาหนานเบิร์ดได้เลย มีคนเดียวแต่รอที่สุดในต้องฝายนะครับ อ่ะมาเพื่อนเดี๋ยวไปลอง ดูทรงก่อนนะครับ ผมติด2แกนเลยนะสูตรนี้นะ จะมี 16 ลีบ48แผ่นแล้วก็ 12 ลีบ36แผ่นนะครับเดี๋ยวไปดูกัน เอ๊ะมันแปลกๆมันจะงามมันอะ แปลกๆป่ะ โอ้มันแปลกๆป่ะ นั่น โอ้ ยังใหญ่นะ โอ้ โหยังใหญ่นะ โอ้กูนไม่อย่ามางมกูโง่น่ะ <laughs> โอ้ ไอ้ยังก็หอมข่าวป่ะ โอ้ ยังอ่อนน่ะ โอ้เพื่อนมันอย่างก้นมันอย่ามางมกูโง่น่ะ มันอย่ามางุมอย่างการปากคนเท่าไม่เคี้ยวป่ะ เออ อันนี้12ลีบแล้วนะถ้า16ลีบมันมาดีกว่านี้ว่ะนะ ปีนี้แปลง แหดอะไรแกนละเบอร์ ง่ายเหมือนนะ <laughs> อัน เดี๋ยวให้ดูตาข้างนี่งามกะ อ๋อแฮนี่เบอร์ <laughs> เดี๋ยวดูทางก้นมาป่ะมันอย่างเป็นอีป่ะ หรือว่าลีบมันน่าเกิด หรือว่ามัน แบบมันบดีป่ะ แบบมันตังบนมันงมเกินก่อน ก้นมันเว้าลงไป แต่มันก็งามไปอย่างนะเหมือนนะ ถึงมันจะเป็นกลมลอยเน่าหรือว่ามันก็งามนะ เหมือนกลมลอยอันที่จีนโฮมเลยป่ะ เออโอเคเดี๋ยวมาดูแก่น48แผ่นต่อ ติดลีบละ3แผ่นเหมือนกันนะครับ โอ้ ปอดโตเมื่อดูแกนนะ48แผ่นนี่ซ้ำโหด โอ้อันนี้ซ้ำหมางาม โอ้ นี่มันกลมลอยไอ้อย่างมาเลยนะ เพื่อนว่าอย่างเพื่อนว่างามมัน ฮะ ดูปุ้มปุกลุกป่ะ โอ้ เฮ้ย แต่มันก็ แง่มันกันเหรอ หรือว่าจะได้ หรือว่าจำเป็นต้องแงม <laughs> โอ้โหแกน48แผ่น16ลีบเลยนะ ดูสภาพ เอาก้นมันนะเพื่อนเนี่ยก็อันกระเทียมป่ะ อันก้นมันอย่ามางุมกงโงอันเซียนกลมลอยท่านใดหูสาเหตุก็เมนมาบอกเอามา สาเหตุที่มันงมอ่ะที่ก้นมัน มุ่มเข้าไป แล้วมันหลีบมันเยอะเกินเพื่อนๆ จะขึ้นนะ อ่ะจะได้ก็เจอกับคลิปหน้าครับ ปีนี้แปลงผ้าหลายแกนเลยป่ะ